กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถขนน้ำแข็งนะครับ หรือไม่ก็รถขนไก่นะครับ ตัวนี้เป็นตู้ห้องเย็นนะครับ สเปค PU หนา 3 นิ้วนะครับ ข้างในเป็นสแตนเลสพื้นลอนนะครับ แบรนด์ทีเคสนะครับ ตัวนี้เป็นผนังเบาแข็งแรงแน่นอนใช้ไปเลยรับประกันไม่มีแตกข้างแน่ครับ แตกข้างรับประกันตลอดชีพครับ ไม่รวมอุบัติเหตุนะครับ ชนไม่เกี่ยวนี่ครับ ตู้ไซส์นี้ยาว4เมตร3ครับพร้อมกาดสแตนเลสดัดสวยๆ ไฟ LED 3 ดวงรอบด้านตู้ชายล่างนะครับ ท่อน้ำทิ้ง2ท่อนะครับ ตัวนี้ นะครับ ลูกค้าเอารถมือสองมาใส่นะครับ มีแอร์ลิฟต์ นะครับ มีลิฟต์ท้ายให้นะครับ เนี่ยแปลงไฟท้ายใส่กรอบเลสสวยๆให้นะครับ ด้านในก็เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีพื้นลอนนะพี่เกียรติเปิดลิฟต์ท้ายครับ อันนี้ก็เตรียม ขับไปส่งลูกค้านะครับ คันนี้จบไปที่180,000นะครับ ตู้ 4.3 เมตรนะครับ ราคาโคตรถูกครับ อย่าไปติดแบรนด์เลยครับ เน้นใช้งานได้แข็งแรงราคาถูกก็โอเคแล้วครับ แบรนด์ทีเคสนะครับ ยังไงก็ไม่น้อยหน้าแบรนด์อื่นนะครับ ขอบคุณครับ